กำเนิด กำเนิดเนี่ยคือคำที่ขยายออกไปจากคำว่าเกิด ถ้าพูดให้ยาวก็พูดว่ากำเนิด คำนี้ มาจากภาษาบาลี คือคำว่าโยนิ คำว่าโยนิแปลว่ากำเนิด หรือเครื่องกำเนิดหรือการกำเนิดแล้วแต่จะเพ่งเล็ง ลงไปที่ตรงไหน ในภาษาไทย ไม่ได้ใช้ความหมายเท่ากันกับภาษาบาลี เมื่อพูดถึงโยนิก็กลายเป็นคำหยาบหยาบโลนไป เพราะว่ามันรวมอยู่ด้วยจริง อย่างว่า ถ้าสรุปดูสำรวจดูตามพระบาลีหรืออรรถกถาต่างๆ คำว่าโยนินี่ก็มีความหมาย สี่อย่างเป็นอย่างน้อย คือหมายถึงอวัยวะสืบพันธุ์ของสตรีนี่ก็อย่างหนึ่ง หมายถึงการเกิดการกำเนิดออกมาโดยตรงนั้นอย่างหนึ่ง หมายถึงการได้เกิดมาชาติหนึ่งเต็มทั้งชาตินี่ก็เรียกว่าโยนิเหมือนกัน แล้วสิ่งที่เป็นเหตุสำหรับให้เกิดผลเป็นบ่อเกิดแห่งผลก็เรียกว่าโยนิเหมือนกัน ทีนี้นัยยะที่สองที่เรียกว่าการเกิดการกำเนิดนั่นแหละมีปัญหาที่จะต้องพิจารณา อย่างที่กล่าวไว้ ในพระคัมภีร์ ที่เป็นพระพุทธภาษิตก็มีไม่ใช่ก็มี กล่าวการกำเนิดไว้เป็นสี่อย่างชลาพุชะ เกิดในน้ำอัณฑชะเกิดในฟองไข่ สังเสทชะเกิดในความหมักหมม อุปปาติกะเกิดผุดขึ้น ชลาพุชะเกิดในน้ำก็คือสัตว์ที่มีการตั้งครรภ์ตามธรรมดาครรภ์แก่แล้วคลอดออกมา นี่อัณฑชะนั่นเกิดเป็นฟองไข่ นี่ก็เห็นกันอยู่เข้าใจได้ง่าย แล้วสังเสทชะเนี่ยเกิดในความหมักหมม ถ้าพูดอย่างวิทยาศาสตร์ก็ว่าเชื้อชีวิต จุลินทรีย์ที่ดูไม่ตาไม่เคยเห็นเนี่ยไม่เห็นเลยเนี่ยมันมีอยู่ทั่วไปได้เหตุปัจจัยเหมาะเมื่อไร ได้ความชื้นอุณหภูมิเหมาะเมื่อไรมันก็แสดงตัวออกมานี่เราเกิดจากความหมักหมม หรือสังเสทชะนี่ธรรมดาสามัญทั้งนั้น นี่อุปปาติกะเกิดผุดขึ้น รายละเอียดก็เขียนไว้ว่า ไม่ต้องเกิดจากบิดามารดา ไม่ต้องเกิดในครรภ์ในไข่อะไรหมดแล้วไม่ต้องเกิดเป็นตัวเล็กๆก่อนแล้วค่อยๆโตขึ้น เกิดทีเดียวพลุ้งขึ้นมาเป็นตัวโตเลย แล้วเป็นนั่นเป็นนี่ไปเลยเป็นเทวดาเป็นยักษ์เป็นมารเป็นพาลเป็นบัณฑิตไปเลย อย่างนี้เรียกว่าอุปปาติกะกำเนิดนี่ระวังให้ดี หมายความนั่งอยู่ตรงนี้พอคิดอย่างคนพาลมันก็เกิดเป็นคนพาลปรุงขึ้นมาเต็มที่แล้ว คิดอย่างบัณฑิตก็เกิดเป็นบัณฑิตขึ้นมาเต็มที่แล้ว คิดอย่างเทวดาเกิดเป็นเทวดาคิดอย่างสัตว์นรกเกิดเป็นสัตว์นรกเต็มที่ทันที ไม่ว่าที่ไหนไม่ว่าเมื่อไร นี่เรียกว่าอุปปาติกะ กำเนิด ให้ระวังให้ดี กำเนิดอื่นๆนั้นมันไม่ค่อยมีพิษมีสงมีอะไรครับแต่อุปปาติกะกำเนิดนี่ระวังให้ดี เดี๋ยวเดียวมันก็เกิดได้หลายๆชนิด ร้อนใจเมื่อไรก็เกิดเป็นสัตว์นรกหิว อยากได้กิเลสเมื่อไรก็เกิดเป็นเปรต โง่ซึมไปเลยก็เกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานขี้ขลาดก็เกิดเป็นอสุรกาย นี่ฝ่ายเลว รื่นเริงหลงไหลในกามารมณ์บูชากามารมณ์ก็เกิดเป็นเทวดา เมื่อพอใจในความหยุดความสงบตามแบบสมาธิตามสมาบัติก็เกิดเป็นพรหม เกิดไม่ต้องเกิดจากท้องแม่ไม่ต้องเกิดจากเป็นเด็กก่อนแล้วก็ค่อยโตขึ้นคือเกิดทีเดียวปรุงขึ้นมาเรียกว่าอุปปาติกะกำเนิดให้ระวังให้ดี เรากำลังมีกันมากมายทุกหนทุกแห่งในวันหนึ่งหนึ่งมีมาก แล้วคนเราจะเสียชาติเกิดหรือไม่เสียชาติเกิดมันก็อยู่ตรงนี้แหละ ต้องรู้จักใช้อุปปาติกะกำเนิดนี่ให้ถูกต้อง ถ้าใช้ผิดก็จะเกิดเลวเรื่อยไปแล้วก็เสียชาติเกิด ถ้าใช้ถูกมันก็จะเกิดดีเกิดถูกเกิดสูงขึ้นไปจนกว่าจะพ้นการเกิดก็เรียกว่าไม่เสียชาติเกิด ทั้งคำว่าโยนิ ที่แปลว่ากำเนิดนั้นมีอยู่สี่ความหมายอย่างนี้ ส่วนความหมายที่ว่าเกิดมาชาติหนึ่งชาติหนึ่งนั่นก็มีบาลีเหมือนกันว่าอารัธาโยนิขีณาสวายะ โยนินั้นเขาปรารภแล้วเพื่อความสิ้นไปแห่งอาสวะ ก็แปลว่าการเกิดของเขาชาติหนึ่งนั่นเขาได้ทำดีแล้วถึงที่สุดแล้วเพื่อความสิ้นอาสวะคือความเป็นพระอรหันต์ อย่างนี้หมายถึงการเกิดทั้งชาติ ส่วนเรื่องการเกิดธรรมดาอย่างเกิดจากท้องแม่นี่ไม่ต้องกล่าวในที่นี้